เคยสงสัยไหม ทำไมบางคนรวยขึ้นทุกปี แต่เรายังอยู่ที่เดิม Robert Kiyosaki ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกบอกว่า สิ่งที่แบ่งคนรวยกับคนจนออกจากกันไม่ใช่โชค แต่คือวิธีคิดเรื่องเงิน 1. ความล้มเหลวของเงินสด เขาพูดแรงมากว่า เงินสดคือขยะ Cash is trash ฟังดูน่าตกใจแต่มีเหตุผลรองรับ เพราะตั้งแต่ปี 1971 ที่สหรัฐยกเลิกการผูกค่าเงินกับทองคำ เงินที่เราใช้กันทุกวันนี้ไม่ได้มีอะไรหนุนหลังอีกต่อไป มันถูกเรียกว่า Fiat Money หรือเงินเฟียตเงินที่รัฐบาลสามารถพิมพ์เพิ่มได้ตามใจ นั่นหมายความว่า ทุกครั้งที่รัฐบาลพิมพ์เงินเพิ่มมูลค่าเงินที่คุณถือไว้ก็ลดลง และนั่นคือพลังเงียบของเงินเฟ้อที่กัดกินเงินออมของคนธรรมดาทุกคน 2. คนจนทำงานเพื่อเงินคนรวยให้เงินทำงานแทน คนส่วนใหญ่ใช้ทั้งชีวิตเพื่อวิ่งไล่เงินเดือน ทำงานหนักหวังเก็บออมไว้ใช้ยามแก่ แต่สิ่งที่ Kiyosaki สอนกลับตรงกันข้าม เขาบอกว่า อย่าทำงานเพื่อเงินให้เงินทำงานแทนคุณ แทนที่จะเก็บเงินไว้ในธนาคารคนรวยเลือกเปลี่ยนเงินให้กลายเป็นสินทรัพย์ เช่นอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า ธุรกิจที่สร้างรายได้ หรือการลงทุนในทองคำเงินและบิตคอยน์ สิ่งเหล่านี้มีมูลค่าเพิ่ม และสร้างกระแสเงินสดอย่างต่อเนื่อง 3. บิตคอยน์ทองคำ เงิน แหล่งเก็บมูลค่าแห่งอนาคต Kiyosaki บอกว่าบิตคอยน์ทองคำและเงิน คือแหล่งเก็บมูลค่าที่แท้จริง เพราะสิ่งเหล่านี้มีจำนวนจำกัด ต่างจากเงินสดที่พิมพ์ได้ไม่จำกัด บิตคอยน์มีแค่ 21 ล้านเหรียญบนโลก และระบบออกแบบมาเพื่อให้มีมูลค่าเพิ่มในระยะยาว นี่คือเหตุผลที่เขาถือบิตคอยน์เหมือนถือทองคำในโลกดิจิทัล 4. วิจารณ์ระบบการศึกษา อีกจุดที่น่าสนใจคือ เขาวิพากษ์ระบบการศึกษาแบบเดิมๆอย่างหนัก เพราะโรงเรียนสอนให้คนทำงานเพื่อเงินเดือน ไม่เคยสอนให้คนสร้างทรัพย์สินหรือเข้าใจกระแสเงินสด Kiyosaki เชื่อว่า เรากำลังสอนเด็กให้เป็นแรงงานทางการเงิน ไม่ใช่เจ้าของอิสรภาพทางการเงิน 5. การเมืองกับเงิน และที่น่าคิดที่สุด Kiyosaki ยังบอกว่า การเงินกับการเมืองแยกกันไม่ออก เพราะนักการเมืองระดับสูงมากมายรวยขึ้นจากข้อมูลวงใน และนโยบายหลายอย่างก็ถูกผลักดันด้วยพลังของเงินบริจาค พูดง่ายๆ คือ ถ้าเข้าใจเรื่องเงินคุณจะเข้าใจเกมอำนาจ ข้อคิดจากพ่อรวย ถ้าคุณยังเชื่อว่าการเก็บเงินคือความปลอดภัย คลิปนี้อยากชวนให้ลองคิดใหม่ เงินสดเสื่อมค่า ทรัพย์สินเพิ่มค่า และถ้าคุณอยากมีอิสรภาพทางการเงินจริง ๆ เริ่มจากเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงิน สร้างกระแสเงินสด สะสมสินทรัพย์ แล้วปล่อยให้เงินทำงานแทนคุณ ช่องนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเดินสู่เส้นทางอิสรภาพทางการเงิน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามและแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพราะบางทีความรู้หนึ่งคลิปอาจเปลี่ยนทั้งชีวิต